สวัสดีครับ ตอนนี้
เข็มกลัดไม่เป็นไร
กลับมาไลฟ์สดกับการถ่ายภาพนิ่งละครเวทีเรื่องใหม่ของ
ค่ะ
Dreambox นะครับ
อ๋อเออใช่
ก็ตอนนี้น้องเนสกับโบกี้กำลังถ่ายรูปกันอยู่นะครับ
ขนอะไรคะพี่โบ
น้องเนสครับ ถ่ายภาพสดอยู่นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้เป็นปามี่ตอนนี้เป็นคุณหญิงแล้วค่ะ
อ่า พี่โบครับทักหน่อย
สวัสดีครับ หลายรอบแล้วครับ รอนี้คนเดียวเนี่ย
เพราะว่าอะไรหนึ่งหนึ่งสองสาม
ตอนนี้พี่ปูกำลังถ่ายรูป อยู่ครับ
พี่ปูเสร็จแล้วเหรอคะ
สวยงาม
เสร็จแล้วเหรอคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วคนนี้เป็นอะไรอ่ะ
ละครเวทีเรื่องใหม่ของ Dreambox นะครับ
มาดูธรรมชาติดิ
ราตรีที่ สิบสอง หรือเอาที่สบายใจ เดี๋ยวรอเราประกาศวัน presale นะฮะ เดี๋ยว
ตรงนี้อ่ะ
อีกสักครู่ไม่นานเกินรอนะครับ
มันเป็นคอเซ็ตมันไม่
เราจะประกาศ
รู้เลย
ขายบัตรนะครับ
อันนี้ต้องเป็นอะไรคะ
อันนี้เป็น
มันไม่ได้ต่อจาก
น้องเนสกับโบกี้นะครับ
ใช่
ถ่ายรูปคู่กันนะฮะโคจรมาเจอกันอีกทีกับละคร Dreambox นะครับ
ขอมองกล้องนี้นะครับ ครับครับ ดีครับ
โหแยกมุมอ่ะ
เนสเนสแอน เนสแอนอกอีกนิดนึงหลังหลัง ให้มันเออให้มัน กดไหล่นะกดไหล่ยืดคอ
ยืดคอ
กดไหล่ยืดคอมาดีกดไหล่ยืดคอไว้
อ่าครับดีครับ ดีครับ ครับ
ลมออก
ผ้ากระโปรงมันเปิดขนาดนั้น
ผ้า
หมุนเอา
เออกระโปรงมันเปิด
ฮะมันต้องเปิดสิ
เปล่ามันเปิดไม่สวยเลย
ทำไมอ่ะเปิดไม่สวยก็ไม่เปิดดิแล้วเราเปิดดูดิ เปิดก็ต้องเปิดเลย
อ่าเปิดถ้าเปิดต้องเปิดทั้งหมด
ตอนนี้กำลังจัด กระโปรงนะฮะน้องเนส
พี่ลิงคะงั้นหนูกลับได้แล้วใช่ไหมอ่ะ พี่ลิงคะ
ครูกลับแล้วนะครับ
เสียงพี่ปูเสียง
นี่ผู้กำกับกับพี่ปูกระดกวันนะฮะ
แต่ว่าไม่มีใครซ้อมด้วย
ไลฟ์สดนะฮะ
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย ต่อบทเลย
พี่ลิงจะให้ต่อบทต่อนะ
เอาอะไรคะพี่โบ
พี่ลิงพี่ลิง
เอาเกาอะไรตรงนี้คะ
มาดูน้องเนสกับโบกี้ต่อนะครับ
ไม่ได้
กำลังถ่ายภาพนิ่งกันนะฮะ
ดูกำลังถ่าย
เฮ้ย
ซ้อมเต็มที่เดี๋ยวก็เอาก่อนเลย
หันอย่างนี้ดี หันเข้าหากันน้องมองกัน สองพี่น้อง
ครับ
มองกล้องนะ
ครับดีครับ
สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับเรา
มองกล้องนิดนึง
กำลังถ่ายภาพนิ่งละครเวทีเรื่องใหม่ของ Dreambox นะครับ
ครับดีครับฮะ
ราตรีที่สิบสองหรือเอาที่สบายใจนะครับ
เออเออ
กดไลค์ได้นะครับ
บิดไหล่ไม่ก็
อยากให้เอาเมนเอาท่าไหนคะนอกจากอันนี้ไม่รู้ว่าไม่รู้จะไปมือมันก็ต้องมันได้แค่ตรงนี้
ตอนนี้มีน้องเนสกับโบกี้กำลังถ่ายภาพกันอยู่นะครับ
ก็คือแบบว่า นอกจากว่าเดี๋ยวไอ้นี่กับพี่ ใช่ไหม
อืมครับดีครับ
ยืดกดไหล่ยืดคอไว้
นะดีครับดีครับ อืม เพราะส่วนมากก็พัดครึ่งตัวแหละนะใช่ไหม ครับครับมองกล้องครับมองกล้องครับครับ ครับ
นี่แล้วคราวนี้มองกันนะ อ่าลองไอ้นี่ลองเหมือนจะมองมองมอง มองมองกันเหมือนคุยกัน
พวกกู้ภัย
อะไรอย่างนี้
ปากแลบลิ้นทำไมอ่ะ
แลบลิ้นใส่น้อง
ให้ทำไงคะให้ให้มองเหรอคะ
เหมือนกับว่ามองคุยเล่นกันนะ
ทำที่เจอกันเออคุยกันอ่ะ
เออคุยกัน
เออ
อ่านั่นแหละเออ มองกันสิ
อ่าโบกี้เปิด เออเปิด
อ่าใช่ค่ะ มองกันนั่นแหละอ่า
ขออะไร
ที่อย่างไร ไอปิดประตู
ขออะไร
เออ
อ่าอย่างนี้ก็ดี
ดีดีดี
อ่าได้อยู่แบบ พี่น้องกัน งุ้งงิ้ง
ครับขอขอซ้ำอีกทีฮะขอครึ่งตัว
ไป
ไม่ได้อะตึงแขน
ตึงตึงนะยกไม่ได้นะ อ่า
อ่า
สมัยนั้นเขาไม่มีท่านี้กันมั้ง
เขาไม่ยกเรา
ใช่ โค้ชเขาไม่นี่
โบขอขอท่าแบบแบบเมื่อกี้อีกทีฮะก่อนก่อนที่จะเท้าไหล่ ท่า อ่าอ่าใช่ใช่ที่ถ่ายครึ่งตัวไว้หน่อย ดีดีครับ
อืม
ครับ ครับ
มีผู้กำกับนะครับควบคุมสถานการณ์
ครับขอครึ่งตัวนิดนึง
อย่างเข้มงวด
ครับ ดีครับ
มือเหลือบมองกันหน่อย
อ่า
เออเออให้มันแบบ
ครับ
เออแล้วค่อยๆช้าๆนะ move move บิดออกมานะบิดบิดออกมาช้าๆ
ฮะ
สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับตอนนี้
ลูก
Dreambox
ไม่ให้เปิดหน้า
กำลัง ถ่ายภาพนิ่งละครเวทีเรื่องใหม่นะฮะ
ช้าๆแต่มองกันมองกัน
ราตรีที่สองหรือเอาที่สบายใจนะครับ
เออเออเออ อ่าโบกี้มองมองเนสหน่อย
ตอนนี้น้องเนส เอ เอฟ เก้า นะครับกับโบกี้นะครับกำลังถ่ายรูปกันอยู่นะครับ
ไม่ไม่ถนัดใช่ไหมมันต้องบิดเยอะใช่ไหม
ถ้าชอบกดไลค์ได้เลยนะครับ
มันต้องอยู่ซ้อนหลังไว้นิดนึงจะได้อ่ะ
เดี๋ยวอีกสัก ครู่นะฮะสักพักใหญ่ๆนะครับเราจะประกาศ
ไม่งั้นเป็นอย่างนี้ได้ไหมหันเป็นซ้อนอย่างนี้แล้วก็
ขายบัตร presale กันนะครับเดี๋ยวมาติดตามข่าวกันนะครับใน
เลสมอง มอง
เฟซบุ๊กของ Dreambox นี่แหละครับ
ใช่ใช่เลสมองแล้วก็โบกี้มอง มอง
อ๋อมองมองสวน
อ่า ถ้ามองมอง ต้องต้องไอ้นี่อย่างนี้นะระยะหมายถึงว่าถ้ามองอย่างนี้จริงอ่ะ
สวัสดีแฟนเพจของน้องเนสด้วยนะครับ
ครับ
มากดไลค์แล้ว
นะ
ตอนนี้น้องเนสกำลังถ่ายภาพนิ่งอยู่นะฮะ
เลสบิดไป ซ้าย เออ
อืมอืมได้
นั่นแหละแล้วเออแล้วแล้วโบกี้บิดซ้ายของตัวเอง
ละครเรื่องใหม่ของ Dreambox ครับ ราตรีที่สิบสองหรือเอาที่สบายใจครับ
แต่ว่าเออแต่ว่าเหลือบมอง
ดีครับดีครับ
อ่า
อืม
มันจะมีตรงที่เหมือนกับหัน คือกึ่งกึ่งจะหันหลังอ่ะหันหลังให้กันแล้วก็มองแล้วก็เออแล้วก็แล้วก็ แล้วก็มองเหลือบมองกัน
อืมเอาหลังไปหากันเลย
เออ
อ่า
เออ
แล้วมองกันไหมคะหรือว่าเอาเหมือนจะมองกันอย่างเงี้ยเหรอ
มอง ใช่คือเหลือบเหลือบมาเออเหลือบมา
เหมือนจะมองกันนั่นแหละอย่างนั้นอ่าใช่ อ่า
มาตูมตามแล้วก็มองด้วย
โพสได้ป่ะ
มันต้องหาจุดที่มันแบบมันมอง
อืม
มันไม่ได้ใช่ไหมถ้าบิดแค่ไม่ได้ชนเนี่ยสามสี่อย่างเงี้ย อย่างนี้
มันก็จะเป็น
ไม่ได้ใช่ไหม
ได้ได้ค่ะเนี่ยเนี่ยอันนี้มองเห็นแหละแต่ว่าไม่รู้ว่ามันภาพมันจะเห็นไหม ถ้าอย่างนี้ไม่เห็นแล้วค่ะ
มอง
จะจะมองไม่เห็นแล้วค่ะอันนี้อันนี้เห็นแล้วค่ะ เอาถ้าเอาเห็นพี่โบใช่ไหมคะ
บิดไป คือให้เกิดให้ไม่ก็หลอก
หรือหลอกสายตาก็เป็นอ่ะถ้างั้นหนูมองเสา
สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับตอนนี้ Dreambox กำลังถ่ายภาพนิ่งละครเวทีเรื่องใหม่นะฮะ
ถ้ามองเสาดูหลอกไหมคะ เอามองกระดานเราดูหลอกไหมคะ
หลอก
ราตรีที่สิบสองหรือเอาที่สบายใจตอนนี้
หลอกต้องมอง
น้องเนสกับโบกี้กำลังถ่ายกันอยู่นะครับ
อ่ะอย่างเงี้ยค่ะมอง
เออ เออ
มันเป็นยังไง เราจะเรื่องไปยังไง
งั้นก็หันหน้าเลยมองกันเหมือนกับเพิ่งเคยเพิ่งเจอกันนึกว่าอีกคนนึงตายเลย ลองปิดไอ้นี่ มองกัน
พี่ยังไม่ตาย
เสียงใหญ่ไว้เสียงใหญ่
พี่ยังไม่ตาย
อืม ดีดี
โอเค
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอเต็มตัวนี้นะฮะแบบตามอีกทีนะตามอีกทีตามอีกที ครับ คร โอเคครับ
แล้วก็มีเหลือบตาไปมา
อ๋อ
ไอ้ไอ้ไอ้เขาเขาเดี่ยวเดี่ยวที่ว่าจะเอาเดี่ยวเพื่อไป
ผู้กำกับของเรานะครับ
อืมอืม
ที่เป็นข้างหลังจะเอา ที่เพราะว่าเคยแล้วแต่ยังไม่เคยกล้องนี้
ใช่ใช่ใช่
งั้นก็เอาโบแล้วจะโบหมด
โบก่อน
แล้วเสร็จแล้วก็เป็นหรือว่าจะเอาเนสกรอบตาก่อน
เออเนสก่อนก็ได้
เนสกรอบตายืน
ก่อนหน้าตรง
นี่เนสถ่ายเดียวอยู่นะครับ
ได้หน้าตรง
นี่ค่ะ
อืมดีครับ นี้เรากรอบตาไป
คือกรอบไปมองไปข้าง
คอเสื้อฝั่งนี้ทางนี้ป่ะ มันบังกล้อง
ไม่ไม่ไม่เอา
ไม่ไม่หันหน้าไม่หันหน้าแบบไป
กรอบกรอบกรอบไปเลย
ใช่
ดี
ฮะ อ๋อเออใช่
เออว่ะ
กระเดิดสอง
เดส
อ่าดีครับ
น้อง เอส เอ เก้า นะครับ
ครับครับ
อีกฝั่งหนึ่ง
อีกฝั่งหนึ่งอ่ะอ่า เราต้องก้มหน้านิดนึงอ่ะอ่าอ่าใช่ใช่ โอเคครับโอเคครับ
ของเขาเดี่ยวแบบนี้ดี
เดี่ยว
ปกติมีแล้วแต่ที่เป็น
อย่างอย่างนี้เป็นคู่
อะไร
น้องเนสไลฟ์สดอยู่สวัสดีผู้ชม
มีใครนินทาเนสปะคะ
ไม่มีมีแฟนคลับเนส
สวัสดี
เข้ามา
ค่ะอยากไหนค่ะขอ
ไม่เห็น
กลับกล้อง ฮัลโหล พี่เอื้อเข้าร่วม ออกก็เหรอ ใช่เมื่อกี้เข้าร่วม
เนสยืนก่อน
อ๋อไม่ดี
เป็นละครสูงเนสทำนี้
นี่พี่ออสนะฮะพี่ออสดูแลศิลปินนักแสดงของ Dreambox ครับ
หลอกตา ว่า อะไรนะพี่ออส
มีผู้กำกับกับคุยกับตากล้องอยู่นะฮะ มีคนเรียกเนสเต็มเลย แฟนคลับมาเต็มเลยสวัสดีแฟนคลับหน่อย
ไม่สวัสดีอ่ะ
เอ้า
สวัสดีค่ะ
เขาเห็นกันแล้ว
ซื้อบัตรมาดูกันเยอะๆนะคะ
เดือนไหนเดือนไหนเดือนไหน
เดือนกันยาค่ะ
ฮัลโหลเนสน่ารักเขาบอกเนสน่ารักมาก
โกหก
นี่ไงเขาบอกมานี่
ไม่มีใครจริงใจหรอก
จริงใจหรือเปล่าครับบอกน้องเนสหน่อยครับ ฮัลโหลเนสน่ารักเนี่ยเขาบอกฮัลโหลเนสน่ารัก
อย่าไปเชื่อ
นี่ไงมี
เอาท่าไหนคะ
อันนี้เป็นอ่าเป็นโพสนี่
หนูตกหินนะ
ตอนนี้ถ่ายเดี่ยวอยู่นะครับน้องเนส
งั้นลองไหลมาทางนี้บ้างเออใช่
ละครเรื่องใหม่ของ Dreambox นะครับ
ดีครับ
เดือนกันยายนนะฮะ เดี๋ยวเราจะเปิดจองบัตรติดตามข่าวสารได้ใน
สวย
Facebook ของ Dreambox นะครับ
เงยหน้านิดเดียวอ่าดีครับ ครับ
ซูมให้เห็นใกล้ๆเลยฮะ
พี่ลิงลองได้
เป็นพี่เออเป็นเป็นแบบว่าคิดว่าพี่ชายเออพี่ชายตายไปแล้ว
มอง โอเค
น้องเนส เอ เอฟ เก้า ของเรานะครับ
ฮะ
เดี๋ยวบอกน้องให้นะครับ
นี่ขอครึ่งตัวนะท่าเดิมอารมณ์เดิม
เขาบอกจริงใจจริงๆนะจ๊ะน้องเนส
ดีครับดีครับ
แล้วก็
งั้นลองหน้าหน้าปกตินิดนึง นะขอหน้าใกล้
แต่เอาท่านี้ใช่ไหมคะ
ไม่
หรือว่าปกติ
เอา
ๆเอาเอา
แบบเดิมนะคะ
ใช่ใช่โอเค ดีครับ ดีครับ ดีลงสี่สิบห้าไหลสี่สิบห้านิดเดียวโอเค
แล้วก็มองกล้อง
อ่าอ่าหน้าใช่ใช่ ดีครับ
อยู่คาสิโน
สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับตอนนี้เป็นการถ่ายภาพนิ่งของละครเวทีเรื่องใหม่ของ Dreambox นะครับ
ก้มหน้านิดเดียวโอเค ดีครับ ขออีกท่า
ราตรีที่สิบสองหรือเอาที่สบายใจนะครับ เราถ่ายภาพนิ่งกันอยู่ตอนนี้น้องเนส เอ เอฟ เก้า กำลังถ่ายภาพนิ่ง อยู่นะครับถ่ายเดี่ยวอยู่นะครับ
อืมสวยสวย เน้นหน้าใหม่นิดนึงหน้าใหม่นิดนึงอ่า
เป็นละครของเชคสเปียร์นะครับ
อ่า
ยื่นยื่นเออฝั่งนี้
เอาเอา
อีกอีฝั่งนั้นดีกว่าเออ
เอามองกล้องหรือไม่
ได้ เออ
อ่าได้ครับ
ได้
เราไม่มองกล้องเราไม่มองกล้องอ่าอ่าดีครับ
ซูมให้เห็นใกล้ๆเลยครับ
เดี๋ยวนี้ขอเต็มตัวนะ
เอาท่านี้นะคะ
ใช่ใช่ ครับ โอเค
โอเคแล้ว
อ่าได้
จบก็เหลือเหลือกับกับ fix กล้อง
อ๋อใช่ตำแหน่งอยู่ตรงไหนอยู่ข้างหลังครับ
ค่ะ เป็นอยู่ข้างหลังทั้งคู่เลยก็คือโบจริงๆอันซีนนี้โบกี้จะอยู่ฝั่ง ขวาของโบกี้
เดี๋ยวพี่ยังเปิดรูปอยู่
อืม
เดี๋ยว รอถ่ายกับคนอื่นๆนะครับ
อ๋อยืนเข้า ครับครับ ได้ครับ
อันนี้เหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้เป็นนี่อันนี้จะเป็นแบบเอาไปแปะ
อ๋อ
ไปแปะตรงโต๊ะอ่ะตรงตรงที่เขานั่งโต๊ะกันแล้วเรายืน ข้างขวามันจะเป็นโบกี้
แค่นี้พยายามนะ
เน็ตเน็ตเถิดมานิดนึงได้ไหม พี่ลินต้องจับกระโปรงอะไรหน่อยนะ
พี่ออสชายโยเรียกครับ
อ่าได้ครับได้ครับ
นี่เป็นขึงๆนะ
อืม ได้ครับ
อ่า
ดี
อ่า
งั้นลองไหลมาตรงนี้อ่าครับอ่า
อืมบิดไหล่
ครับ ลองไปนิดไปนิดอ่าครับ แต่หน้าตรงนะหน้าหันมาอ่าใช่อย่างนี้แหละหนึ่งสอง ครับ
ดีแล้วก็เหมือนกันเหลือบมองพี่ชาย
ครับ
พี่ชายอยู่ฝั่ง
ขวา
ใช่
อ่า
วันนี้นะครับเรา
คือแค่มองแค่แค่มองกัน
ถ่ายภาพนิ่งละครเรื่องใหม่นะครับ ตอนนี้น้องเนสกำลังถ่ายอยู่นะครับ
เน้นเน้นตัวมันโน้มไปโน้มกลับมาทางซ้าย
อืม
ใช่ใช่แล้วมองมองครับ
ดิ้ง
อ่าครับ ก้มหน้านิดเดียวเนี่ยอ่าใช่ประมาณนั้นดีครับ โอเค
โอเคได้
อ่า
เอ๊ะ โอ
อ่าโบกี้เข้าครับ
อ๋อพี่ต้องเป็นแบบยืนข้างหลังใช่ไหม
เก็บ
ของเนสจะมีกับโอป่ะเนี่ย
เดี๋ยวไปถ่ายเดียว น้องเนสเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวไปถ่ายที่อื่นต่อแป๊บนึงนะครับ
แต่พี่ยืนตรงมาดี
ตอนนี้โบกี้กำลัง
ตรงมา
จะถ่ายต่อนะครับ
ไม่ไม่ต้องแล้วค่ะอันนี้เป็นยืน
อันนี้ยังไงครับ
ก็ก็คือมันจะเป็นภาพที่เอาไปแปะมันจะเป็นโต๊ะยาวๆแล้วก็พับเพจนะคะแล้วก็แบบว่า
ผมยืนประมาณไหน
นะ
ประมาณ
อ่า
อ่า
เนี่ย
กอดอกนะนิ่งๆกอดอกก็ได้ทำท่าอะไรก็ได้เห็นแค่ครึ่งตัวบน แล้วมอง
ได้ครับได้
ได้
ได้ครับ โบไหลมาทางนี้ อ่าใช่ใช่โอเคครับ ครับ
กดไลค์ครับ
เหลือแล้วเอวที่ด้วย
ครับครับ
เท้าขวาเท้าฝั่ง
มันดู
ไม่ไม่เออเพราะว่าฝั่งนั้นเป็นเนส
อืม โมหน้ามาทางนี้นิดเดียว
เนี่ยนะ ถ่ายต่อปะ
ครับ
ถ่ายถ่ายไม่รู้ไปถ่ายที่ไหน
เงยหน้านิดนึง
เดี๋ยวเรา
ครับ
ลองไปดูที่อื่นๆนะครับ ปูสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เวย์แป๊บหนึ่งนะฮะ
ยังไลฟ์อยู่นะฮะ
อ้าว
<laughs>
เขาปล่อยให้กลับเลยยังไม่กลับเลย จะกลับแล้ว
อืม